เหรียญพระพันปีปี 2547 หลายคนอาจจะไม่เคยได้สังเกตเลยนะครับนะบางทีอาจจะมีอยู่ในบ้านไม่รู้นะครับเพราะมีปะปนมาก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้คุณรู้ไหมครับว่ามีรุ่นหนึ่งที่เราเจอเหรียญที่มีความพิเศษครับล่าสุดเนี่ยผมซื้อมาในราคาเหรียญละ 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับผมซื้อมาในราคาเหรียญละ 20,000 บาทสำหรับเหรียญ2สีที่ระลึก6รอบนะครับของพระพันปีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในเหรียญราชินีสวมมงกุฎนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับในสมัยนั้นครับพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเป็นนะยังคงดำรงนะครับนะเป็นพระราชินีนะครับก่อนที่จะเป็นพระพันปีนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะนี่นะครับนะฮะ เป็นนะ2สีซึ่งเป็นเหรียญ12สีอันนี้เป็นเหรียญ12สีนะผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเหรียญที่ผมได้มาล่าสุดนั้นเป็นยังไงแล้วผมบอกเลยว่ายืนยันว่าผมมีในมือจริงๆครับคุณจะได้เห็นของจริงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครมีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับนะอย่างเช่นที่คุณดูคลิปจบนะครับนะแนะนำว่านะติดต่อเข้ามาทางนี้ได้นะครับนะตามที่อยู่ของเรานะครับนี่นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นั่นเองครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญที่นะผมได้มานะครับก็คือนะมีนะท่านหนึ่งนะเขาติดต่อมานะครับติดต่อมาขายนะซึ่งตอนนี้เรามีการเจอกันนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 เหรียญกันเลยทีเดียวที่มีการเจอกันแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือเหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้นะเนี่ยผมซื้อมามีอยู่ในมือผมจริงๆเลยนะฮะเหรียญนี้ตกลงในราคา 20,000 นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีหลังจากนี้นะผมขอราคาสัก 15,000 ได้ไหม 12,000 15,000 ไปต่อเหรียญคุณฟังไม่ผิดนะต่อเหรียญนะฮะคุณสังเกต2เหรียญนี้ให้ดี2เหรียญนี้นะฮะด้านหัวนั้นนะครับ ก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะฮะแต่เรามาดูด้านก้อยนะครับนี่คือเหรียญด้านก้อยนะอันนี้เหรียญเนี้ยผมซื้อมาในราคา 20,000 บาท สังเกตให้ดีนะ ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมฮะ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ10 บาท นี่นะเป็นเหรียญ10 บาทส่วนเหรียญนี้ เป็นเหรียญ 9,000 บาทครับเห็นเหรียญ 9,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ 9,000 นั้นนะครับนะเป็นเหรียญที่นะเป็นแม่ตราของเหรียญทองคำครับก็คือมีขนาดเท่ากัน มีขนาดเท่ากันกับเหรียญ10นั่นแหละนะสำหรับเหรียญทองคำที่หนัก15กรัมหรือว่าบาทหนึ่งครับแต่หน้าเหรียญทองคำเนี่ยจะเขียนไว้ว่า 9,000 บาทเนี่ยนี่คือเหรียญ 9,000 นะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆครับร้านปาหนันครับมีตัวตนจริงยืนยันรับซื้อจริงๆและไม่มีเรียกเก็บใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นครับถ้าคุณมีสามารถติดต่อขายเราได้เลยนะครับร้านของเรานั้นนะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสะสมของสะสมหายากอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะครับผมสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ